สวัสดีเพื่อนชาว YSS ครับ ตอนนี้ครับผมอยู่ที่บริษัท YSS นะประเทศไทยครับที่สมุทรปราการบางพลีครับผม และที่อยู่ข้างๆผมตอนนี้นะบอกเลยว่าหล่อทะลุแมสนะครับทั้งสองคนนะผมก็เดี๋ยวให้พี่เขาแนะนำตัวผมแนะนำตัวเลยครับ
ครับผมสวัสดีครับผมบาสทัวร์ก๊าบๆนะครับผม
สวัสดีครับผมพี่วูดดี้ทัวร์ก๊าบๆนะครับ
วันนี้พี่บาสพี่วุฒิมาทำอะไรกันที่ YSS ครับพี่ เดี๋ยวใกล้เลยนะครับ
ก็คือเรานำรถเข้ามานะครับมาอัปเกรดช่วงล่างครับผมจากสต็อกโรงงานมาเป็นของ
ครับ
YSS ครับผม
เปลี่ยนโช้คครับ
ใช่ฮะ
แล้วพี่วุฒิวันนี้ก็คือ มากับพี่บาสมาด้วยกัน
อ่า ใช่ครับก็
มาด้วยกันฮะ
โชค4 ปีแล้วครับ
ครับ
ตามอายุเหมือนพวกเราเนี่ยแหละ
ตามอายุ
ก็คือมันทรุดโทรม
อ๋อ
หมดเรี่ยวแรงแล้ว
ครับ
ก็เลยอยากจะอัปเกรดโช้คให้มัน
ครับ
มีสมรรถนะดีขึ้นนะครับ
ก็หลายๆคนเนี่ยนะก็ที่ขี่ Enduro นะครับผมว่าไม่มีใครไม่รู้จักพี่วุฒิบาสนะครับสองคนนี้
อุ้ยเขินเลย
นะโดยเฉพาะสาวๆนะครับ ก็ติดตามเลยว่าติดตามกันมาตั้งแต่ตอนนี้ยังขี่รถยนต์ขับรถยนต์ออกไปท่องเที่ยวอยู่ตอนนี้มาเป็นสาย Enduro แล้วถามว่าการเดินทางด้วยรถยนต์นะครับไปเที่ยวในต่างประเทศ กับพอมาเปลี่ยนเป็นขี่มอเตอร์ไซค์จริงจังช่วงนี้จริงจังแล้วกับมอเตอร์ไซค์
ครับผม
มันมี feel แตกต่างกันยังไงบ้างพี่
ถ้าอย่างเมื่อก่อนจะขับรถยนต์ใช่ไหมครับ
ครับ
มันจะเป็นเหมือนอยู่ในห้องความรู้สึกมันจะต่างกันแต่พอเราเปลี่ยนมาขับมอเตอร์ไซค์มันรู้สึกว่าเราสัมผัสกับบรรยากาศมากขึ้น
ฮะ ครับ ครับ
enjoy บรรยากาศมีลมมีร้อนมีหนาวมีเย็นอย่างถ้าผมขับรถยนต์อย่างเงี้ยข้ามทะเลทรายอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
เราก็สามารถเปิดแอร์อยู่ในรถ
อืม
อยู่ฉ่ำๆได้แต่ว่าพอเปลี่ยนเป็นมอเตอร์ไซค์มันเปลี่ยนบรรยากาศมันเปลี่ยนรูปแบบอีกโลกหนึ่งเลยฮะ
อืม
หลังๆนี่พวกเราก็ยังมีการเดินทางแบบใช้เรือด้วย
ครับ
เป็นการทั้งพายทั้งตกปลาอะไรเงี้ยก็จะได้ feel เดินทางไปอีกแตกต่างจากกันทั้งรถยนต์มอไซค์แล้วก็เรือเพราะว่าโดยรวมเราก็จะมองรวมแบบว่าเป็น
ครับ
นักผจญภัยมากกว่าครับนักท่องเที่ยวเชิงผจญภัยครับ
อืม ครับโอเคก็นะเปลี่ยน feel ไปแล้วคันนี้ครับผมทั้งสองอันนี้พี่ใช้กันมานานกี่ปีละ
ใช้มาประมาณ4 ปีครับผม4 ปีกว่าๆครับผม
สี่ปี สี่ปีกับช่วงล่างเดิม
โชคเดิมไม่เคยเปลี่ยน
ช่วงล่างเดิมๆ
ไม่เคยเปลี่ยนเลยผมถามกันว่าครับ
ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าพวกผมให้พูดจริงๆก็คือเหมือน
ครับ
general user
ครับผม
ได้อะไรมาก็ใช้อย่างนั้น แต่พอเราเริ่มขับขี่มากขึ้นเรามีประสบการณ์มากขึ้น ไอ้ของเดิมๆที่มันมีอยู่เนี้ยมันเริ่มใช้ไม่ได้แล้ว
ครับ
ก็คือเราต้องแบบ เหมือนประสบการณ์เรามันเพิ่มตัวไหน option ช่วยให้เราสามารถขับขี่ได้ดีขึ้น
อืม
เราก็ต้องใช้ option ตัวนั้นนะครับ
ครับอืมแล้ว
ของทุกอย่างที่พวกเราเปลี่ยนเนี่ยมัน
ครับผม
มีเหตุผลที่มาที่ไปทั้งนั้นเป็นแบบนี้เพราะเราต้องการ
ครับ ครับ
เพิ่มประสิทธิภาพ
เพนะใช่ครับ
ครับผม
แล้วคนนี้4 ปีที่ผ่านมา พี่เจออาการอะไรบ้างที่แบบว่าโหขี่ออกทริปแล้วเฮ้ยทำไมเขาไปได้วะทำไมเรามีอาการอย่างงู้นอย่างนี้มันเป็นยังไงบ้างพี่เจอไงบ้าง
อ๋ออ่อนเองครับ
ครับผม <laughs> อ่อนเองโอ้พี่
ไม่ต้องบอกก่อนเลยว่า
เปิดทางให้ชมนิดนึง ยังไงบ้างพี่
อย่างช่วงล่างนี่ฮะ
ครับ
ก็คือว่าถ้าอย่างตัวเนี้ย standard ติดโรงงานมาใช่ไหม
ครับผม
อย่างเงี้ยถ้ากดตัวเดิมเนี่ยก็คือจะยวบลงไปแบบ มันจะยวบแต่อันเนี้ยมันได้ความรู้สึกว่า
ครับ
firm ขึ้นแข็งขึ้นแล้วก็ขับขี่ง่ายขึ้นฮะ
คือมันนิ่งกว่าเห็นเลย
ใช่ครับผม
นะนิ่งกว่าเห็นคือเมื่อกี้ทางพี่วุฒิบาสเนี่ยพอติดตั้งโช้คเสร็จแล้วเนี่ยก็ได้ไปลองขี่บ้าง
ครับผม
นะลองขี่กับใกล้ๆลองดูว่ามันมีความแตกต่างยังไงเบื้องต้นเนี่ยรู้สึกมันแตกต่างไหมครับเดี๋ยวขอพี่วุฒิก่อน
ผมต้องขอบคุณพี่แบงค์มากเลยครับที่ผมไปถามพี่บอกว่า
ครับ ครับ
มันปรับลงได้ไหมแล้วพี่ก็บอกมันปรับลงได้แล้วพอดี
5 มิลเองพี่
ใช่แค่5
5 มิล
มิลถ้าผมไม่ปรับที่ ไม่ปรับลงนะ
ครับ
รถจะสูงขึ้นแล้วผมจะลำบากเลยเพราะส่วนสูงของเราไม่ได้สูงมากนะครับ
แกงขาสั้น
นี่ แกงขาสั้น
ใช่ แล้วคราวนี้พอ
ครับ
ปรับลงมา5 เซนใช่ไหม
ครับ 5 มิล5 มิลพี่
5 มิล
ไม่ถึงเซน
5 มิล พอปรับลงมาปุ๊บกลายเป็นส่วนสูงเท่าเดิมครับ
ครับผม คือต้องบอกว่า พอเปลี่ยนโช้คเนี่ยที่บัสพี่วุฒิบอกว่าความสูงเท่าเดิมเนี่ยเป็นเพราะว่า รถเนี่ยครับผมก่อนที่เราจะเปลี่ยนโช้คอัพเนี่ยมันยังนิ่มอาจจะด้วยอายุการใช้งานด้วย 3-4 ปีมันเหลวไปแล้วนะครับ
ครับผม
พี่ก็นั่งแล้วมันยุบไปเยอะ เนี่ยแน่นอนว่าเวลาขี่ปุ๊บโอ้มันย้วยมันโยนเต็มที่อันนี้ก็เปลี่ยนโช้คใหม่ปุ๊บผมมันกลับมา firm แน่นขึ้นเหมือนเดิม ในเดียวกันเนี่ยของพี่วุฒิเนี่ยก็ปรับความสูงเนี่ยลงไป5 มิลบางคนบอกว่า5 มิลเนี่ยเฮ้ยมันจะช่วยอะไรได้ขนาดนั้น
ใช่ใช่ผมสงสัยมาก
พี่วุฒิว่า5 มิลมันช่วยเยอะไหมฮะ
เยอะมากครับโชคดีที่ปรับลงเนาะ
นี่5 มิล ก็ถ้าเกิดรถมันสูงเกินไปพี่ในระดับพี่วุฒิเนี่ยรถมันสูงไปมันเกิดปัญหาอะไรบ้างพี่
ก็นี่อย่างพี่บาส
ครับอันนี้รถพี่บาส
ไม่ได้ปรับลงแต่ผมลองคล่อมดูแล้วเมื่อกี้
ครับผม
เต้นบัลเล่ต์
คือ ขาไม่ถึงพื้นครับซึ่งปกติขาผมก็บัลเล่อยู่แล้ว
อ๋อ
ฮะ
ก็จะยิ่งสูงมาใหญ่เลยเดี๋ยวพี่วุฒิสูงเท่าไหร่ครับผม
ใช่ครับ 168ครับ
168นะผมเวลาไปสั่งโช้ค สั่งโช้คออฟโรดนะครับบอกเลยว่าของไว้นะครับผมปรับรถไว้5 มิลนะฮะขี่สบายขึ้น
ใช่เพราะว่าจะมี FC ที่มาถามพวกเราก๊าบๆเนี่ยว่าพี่วุฒิดี้เนี่ยสูงเท่าไหร่เพราะเขาอยากรู้ส่วนสูงถ้า
ครับผม
เขาขับได้เนี่ยถ้าผมขับได้เขาก็น่าจะขับได้ครับประมาณนี้
5 มิลปุ๊บ
ส่วนพี่บ้านไม่ต้องห่วงค่ะเขายาวอยู่แล้ว
ครับ เอายังไม่จบพี่วุฒิแล้วพอเมื่อกี้นะพอเราไปขี่แล้วกับรถเดิมที่เคยขี่มา4 ปี ขี่มา4 ปีกับตัวเนี้ยพอเปลี่ยนปุ๊บมันเป็นยังไงบ้างพี่ยัง
อย่างแรกเลยคือไม่ชิน เพราะเราเคยขี่แบบ เหมือนพายเรือพี่
ครับ
ยวบยาบยวบยาบแต่คราวนี้พอมัน firm ขึ้นมันแน่นขึ้นเฮ้ยจากท่าที่เราเคยขี่อ่ะมันจะต้องปรับเปลี่ยนให้ชินก่อนนิดนึง
อ๋อ
แต่ว่าถามว่าไปลูดตรงถนนเนี่ยโอ้เยี่ยมมากเลยครับ
ได้ครับ
เวลาเบรกปกติถ้าเบรกปุ๊บหัวมันจะทิ่มแบบ
ครับ
แล้วก็รู้แต่อันนี้วึด นิ่งมากครับ
อ๋อขี่ดีขึ้นนะมาที่พี่บาสสุดหล่อของเราบ้างต้องบอกว่าพี่มาที่นี่เนี่ยทำสาวๆบริษัทผมเนี่ยลุกลี้ลุกลนกระวนกระวายกันหมดนะฮะพี่บอกเล่าความรู้สึกของโช้คอัพแบรนด์ไทยไว้ตอนนี้หน่อยพี่ว่าในความรู้สึกพี่เนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง
ครับผม เอาจริงๆนะผมว่าแบรนด์ไทยเนี่ยสามารถสู้กับตลาดโลกได้เพราะว่าคุณภาพเราเนี่ย ต้องบอกเลยว่า อย่างแบรนด์ใหญ่ๆต่างประเทศเนี่ย ยังไม่สู้นะในตัวหลายๆตัวแล้วก็ผมรู้สึกว่าสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ
อืม
service ครับผม
อ่า
ใช่ เกิดถ้าพังและอย่างกิจกรรมอย่างพวกผมถึงโช้คจะเทพขนาดไหนแต่พังแน่นอนครับผม
ครับ พังแน่นอนโอ้โหตายแล้วรู้สึกไม่ค่อยสบายใจ
เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วครับทั้งล้มทั้งตะเกียกตะกายข้อดีของตรงนี้ก็คือ YSS มี support
อืม
ตรงไหนเสียตรงไหนพัง
ครับ
รับประกันซ่อมไอ้ตรงนี้ที่ผมชอบมากกว่า
อ๋อเมื่อกี้เห็นบอกว่ารับประกัน
อ่า ใช่ครับ1 ถึง 2 ปีตามรุ่นเลยตามรุ่นเลยแต่
อ๋อ
ผมเอาไปทุบได้ใช่ไหมครับ
ครับ
ไม่ได้
ถ้าทุบเนี่ยผมไม่รับประกันนะพี่นะ <laughs> ครับก็เดี๋ยวผมขอขยายความนิดนึงเนี่ยตัวนี้ต่อให้มันหมดประกันนะพี่นะพี่สามารถเอาโช้คครับผมเข้ามาที่บริษัทไม่ต้องมาก็ได้พี่ถอดโช้คส่งมาบอกพี่ครับส่งมา
ครับผม
service ครับ เดี๋ยวจะมีทีมช่างเขาบอกว่ามันต้องทำอะไรบ้างนะครับแล้วก็จะประเมินราคามาให้มันต้องทำตัวนี้นี้แล้วก็แจ้งพี่กลับไปพี่ก็อนุมัติซ่อมก็เรียบร้อยโช้คกลับมาใหม่ซิงซิงเหมือนเดิมพี่นะตัวนี้คือความพิเศษของ
ครับผม
YSS แล้วเดี๋ยวก่อนนะพี่บาสครับเมื่อกี้ลองขี่แล้วของพี่เป็นไงบ้างอันนี้รถพี่วุฒินะ
อันนี้รถพี่วุฒิครับ
มาดูรถพี่บาสสิ
พี่บาส
ตัวนี้ใช่ไหมฮะ
ยืนตรงนี้ก็ได้มั้ย
ไม่เป็นไรพี่
ต้องบอกเลยว่าความรู้สึกมันเหมือนกันครับมัน
ครับ
ชอบตรงความนิ่งแล้วก็ firm จากที่เมื่อก่อนรู้ๆกันว่าไอ้รถรุ่นนี้ตัวนี้ มีปัญหาเรื่องโช้คอยู่แล้ว
ครับ
ผมทนขี่ไปได้ไงตั้ง4 ปีจนมาถึงวันนี้แค่ขี่ออกไปลองอ้อมโรงงานตรงนี้
ครับ
รู้ความรู้สึกแบบ โอ้โหฝ่ามือกับหลังเท้าเลยฮะ
ขนาดนั้น
ใช่ฮะ
ตอนนี้พวกที่พวกผมอยากลองมากที่สุดก็คือโหลดสัมภาระลงไปให้
ครับ เยอะที่สุดเต็มที่สุดของพี่
เต็มเลย แล้วลอง ขึ้นเขาอยากเห็นข้อแตกต่างข้อเทสแบบนี้
ครับ
มันยังตอบไม่ได้หรอกครับ
ยังไม่ได้
ว่ายังไง
ใช่ครับ
แต่ครับเบื้องต้นก็อันนี้เป็น feel เบื้องต้นนะครับของพี่ที่เฮ้ยมันมีอะไรที่มันเปลี่ยนไปจริงๆนะฮะแล้วก็ตัวนี้ครับผมอย่างที่บอกมันปรับ rebound ได้ด้วยนะพี่นะ
ครับผม
rebound เนี่ยตอนโช้คเดิมเนี่ยตอนที่พี่ขี่เนี่ยและมีอาการย้วยนะครับ rebound ตัวนี้ช่วยพี่ได้นะครับมันปรับได้30ระดับเลยพี่นะ
ครับผม
เดี๋ยวพี่ก็ลองปรับเล่นดูนะครับ
ได้ครับ
ทริปต่อไปครับผมพี่ไปเที่ยวที่ไหนกันครับ
อันนี้ต้องขอบอกดีกว่าว่าเป็นความลับ
เป็นความลับ
เซอร์ไพรส์ดีกว่าแต่ว่าที่แน่ๆผมมีที่แบบวิวที่แบบเงินล้านอลังการ
เซอร์ไพรส์ แสดงว่ามันเป็นหมายลับแน่นอน
อ่าฮะ
หมายลับคนพื้นที่
แต่ว่าผมไปพรุ่งนี้เลย
ไปพรุ่งนี้
แต่ว่ายังไม่บอก
ยังไม่บอกตอนนี้นะฮะอันนี้คือกลัวข่าวรั่วนะฮะเพราะอย่างที่บอกคือเขามีสาวๆดักรอทุกตำบล
รอทวงหนี้
รอตรงนี้ฮะครับผมก็จะมีทริปไปออกกันนะฮะ
ครับผม
วันพรุ่งนี้เลยนะเดี๋ยววางกล้องเสร็จปุ๊บเอารถกลับบ้านพรุ่งนี้เดินทางแล้ว
ใช่
ประมาณกี่กิโลพี่
โอ้โห
มันจะเป็นทริปติดต่อกันหลายอาทิตย์เลยนะฮะ
หลายอาทิตย์
ใช่ครับ
ใช่
หลายอาทิตย์
ต้องดูแรง เนี่ย
ต้องรอติดตามกันดีกว่า
ทั้งแรงคนทั้งแรงรถแล้วก็สมรรถนะคนสมรรถนะรถครับ
หมายความว่าเราจะเป็นอิสระจากทางบ้านแล้วเป็นอาทิตย์เลย
ใช่ครับ
นะ
ครับผม
<laughs> โอเคครับไงก็ฝากด้วยนะผมก็ติดตามพวกพี่ๆเนี่ย ทางช่องทางไหนพวกอีกทีผมอีกทีครับช่องทางไหนได้บ้างครับ
ติดตามเราได้ทางทัวร์ก๊าบๆนะครับ ทาง YouTube ทัวร์ก๊าบๆแล้วก็มี Facebook ทัวร์ก๊าบๆเหมือนกันครับและตอนนี้เรามีใหม่แล้ว TikTok ก๊าบๆเรามาเต้นเป็ดให้ดูใน TikTok ครับ
เต้นเป็ดให้ดูที่ TikTok นะครับผมโอเค
พี่ดูซิโลโก้ผมน่ารักขนาดไหน
อ๋อล่าสุดเห็นแต่งหญิงอยู่ในกลุ่ม Lady L12
อุ้ยพี่เรื่องนั้นอย่ามาพูดคุย
อันนั้นโอลิฟครับผมไม่
ผมจะบอกให้ว่า
รู้จัก
ผมดูช็อตนั้นประมาณ20วิแต่ติดตาตั้งแต่เช้าถึงตอนนี้ นะฮะไม่น่าเลยพี่โดนบังคับใช่ไหม
<laughs> เข้าฝันด้วยเลยไหมครับนี่
ต้องเอาน้ำมนต์ล้างตานิดนึงพี่
หนักจริงๆเอ้าโฆษณาเสื้อพี่เสื้อถือว่าก้าบยังไงพี่
ทัวร์ก๊าบๆถ้าสนใจก็มีใน Shopee เอ้าขายของเฉยเลยเนี่ยรายการ
ขายของ
มี Shopee ด้วยตอนนี้วันนี้ผู้
เขา <laughs> มีครับไปทุกที่แล้วครับและที่สำคัญนะครับพี่ซักแล้วอย่าไปตากหลังบ้าน
นะ ครับเพราะว่า
หาย
หายนะลมพัดหรือว่าไง
โดนขโมยครับ
โดนขโมยไปไม้หายเหลือแต่เสื้อ
โดนฟ้องกันหลายคนแล้วครับผมต้องส่งไปคืนให้
ไม้ ของเสื้อหายไปเสื้อยังอยู่
<laughs>
เอาไม่ได้นะโอเคก็ติดต่อนะครับผมทางพี่ทัวร์ก๊าบๆและทางเพจแล้วก็ Facebook นะครับ
ครับผม
แล้วก็ฝากด้วยนะผมสำหรับโช้คอัพ YSS นะผมตอนนี้ด้านหน้านะครับจะเป็นทั้งสองคันนี้เหมือนกันผมด้านหน้าจะเป็น Fox Spring นะครับราคา 2,800 บาทนะครับเพิ่มน้ำมันเข้าไปผมค่า setup นะครับไม่เกิน 4,000 บาทถ้าจะตั้งที่บริษัทนะครับแล้วก็ตัวนี้ด้านหลังเนี่ยมีหมด2คลาสนะครับสำหรับ ตัว CF Rally นะครับผมก็จะเป็นตัว Top Line ตัวนี้ราคา 1,800 นะครับแล้วก็จะเป็นตัวG-Top นะครับผมราคา 15,600 นะครับก็สนใจติดต่อสอบถามผมทาง YSS Thailand Fanpage นะครับหรือว่าทางทุกช่องทางดีกว่าหรือทาง dealer ทั่วประเทศก็ได้นะครับแต่วันนี้เนี่ยผมพี่วุฒิพี่บาสขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บ
เป็นเป็ดเหรอพี่
แต่แต่
เป็ดโอเคโอเค
แต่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 
TikTok ครับ TikTok
แต่แต่
โอเค